ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับเนาะมื้อนี้มาอยู่กับช่องของ แมวดำออนทัวร์นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าการเพาะเมล็ดพันธุ์ของพริก อัมพวาโกนะครับเนาะเป็นหยังต้องพามาเบิ่งเพราะว่าหนึ่ง คือ ใส่ดินปลูกกกใหม่นะครับดินปลูกกกใหม่ที่เป็นกระสอบ กระสอบละ สิบกว่าบาทแปดสอบร้อยนะครับเนาะที่ได้ซื้อมาเพาะเบิ่งมาถ่ายเบิ่งว่าพี่น้องบางท่านบอกว่า ดินซุมื้อนี้มันเพาะ พริกบ่ได้เพราะพวก ที่เป็นเมล็ดพันธุ์บ่ค่อยได้ดีปานใด ผมก็เลยลองซื้อมาเบิ่งแล้วมาเพาะเปรียบเทียบกันกับดินที่ใส่เพาะเมล็ดพันธุ์โดยตรงนะครับเนาะเดี๋ยวจะได้มาเบิ่งกันนะครับเนาะพี่น้อง ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นพริกนะครับ ที่ได้เพาะตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมนะครับเนาะพี่น้อง เป็นดินปลูกกกใหม่นะครับอ่าซื้อมาแปดสอบร้อยนะครับเนาะเอามาเพาะเบิ่งให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับว่า พี่น้องบางท่านบอกว่า ดินซุมโมนี่มันเพาะบักพริกมันบ่ออกนะครับเนาะเป็นพริกอัมพวาโกนะครับเนาะเนี่ย นะครับเนาะพริกอัมพวาโก อ่าพอตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม ก็ได้เวลาประมาณ เอ่อมื้อนี้วันที่ยี่สิบ สิบห้ามื้อเนาะพี่น้อง ออกมาซ้ำนี่ คือตัวนี้มันเป็นโรงเรือนนะครับโรงเรือนแบบธรรมชาตินะครับเพาะแบบเอ่อตามมีตามเกิดนะครับว่ามันสิเป็นจังไดมันสิออกบ่บ่ได้ใส่พิธีพิถันอย่างไรนะครับเนาะ เนี่ย ตัวนี้อายุ อายุของพริกนะครับเนาะเนี่ย แต่สิบห้ามื้อเนาะพี่น้องผมกำลังอ่า เพาะ เดี๋ยวสิมาดูอีกอันนึงนะครับเนาะพี่น้อง เนี่ย ในส่วนนี้นะครับเนาะส่วนที่ไทยเห็นอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้เป็นดินเพาะเมล็ดพันธุ์โดยตรงเลยนะครับเนาะผมซื้อมานะครับเนาะเป็นกระสอบละ อ่า กระสอบละสี่ร้อย กระสอบละสี่ร้อย นะครับกระสอบละสี่ร้อยอันนี้เพาะมาตั้งแต่วันที่สิบ วันที่สิบ ได้สิบมือพี่น้องตัวนี้ได้สิบมือ ก็ออกแบบกับว่าท่านเสมอดีปานไหนนะครับเนาะนี่ได้สิบมือ กำลังเริ่มออก ก็คือ มาเฮ็ดให้ขอเปรียบเทียบให้เบิ่งว่ามัน มันต่างกันส่ำไหน คือขาย ขอยขอข้องใจว่าเออพริก อ่าที่เพาะ ด้วยดินที่ใส่ปลูกกกไม้กับดินเพาะโดยตรงของเขานี่มันต่างกันบ่ นะครับ คือไขข้อข้องใจเบิ่งนะครับเนาะพี่น้องบางท่านบอกว่า ดินกระสอบละเอ่อแปดสอบร้อยนี่มันใส่บ่ได้นะครับเนาะมันบ่ออกเพิ่นว่า ผมก็เลยเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง ตัวนี้สอบละสี่ร้อยเด้อพี่น้องอ่าดินที่ผมซื้อมานี่นะ เอามาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับนะ ว่ามันสิเป็นจังได ตัวนี้ได้สิบมือพี่น้องกำลังโพนะครับกำลังโพ ถามว่ามันมันออกบ่มันก็ออกทั้งสองอันละพี่น้องเออมันออกทั้งสองอันละ ตัวนี้ นะครับที่ที่เห็นอยู่ตัวนี้นะครับเนาะ อายุอายุได้สิบห้าสิบห้ามือ สิบห้ามือนะครับเนาะเนี่ย ทายเบิ่งได้สิบห้ามือ อันนี้มาเบิ่งตัวนี้นะครับเนาะสำหรับตัวนี้ได้ได้สิบมือนะครับอายุห่างกันอยู่ห้ามือนะครับเนาะพอไอ้เบิ่งแต่ว่า เขาออกอยู่แต่ออกก็ทันเสมอนะครับเนาะ กำลังพุดขึ้นมาเนี่ย เนี่ย นี่คือความแตกต่างกันนะครับเนาะ ดินดินสองอย่าง สองอย่างอีกอันหนึ่งแปดสอบร้อยอีกหนึ่งสอบหนึ่งสี่ร้อยนะครับเนาะแต่ว่าเป็นสอบใหญ่เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเนาะ นี่ ครับ ครับจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจในคลิปต่อไปนะครับเนาะขอบคุณครับ